เราควรทำถนนก่อนหรือว่าสร้างบ้านก่อนดีครับ ข้างหลังผมนี่เห็นปะก็ยังไม่ได้ทำถนนนะก็บ้านขึ้นหลายหลังแล้วนะครับ 4-5 หลังแล้ว ก็เดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียละกันว่า ทำถนนก่อนดีหรือว่าสร้างบ้านก่อนดี ก็เบื้องต้นนะครับ ในการทำถนนก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันต้องรับให้ได้เรื่องแมคโครจะขึ้นไปเหยียบ อาจจะรถหนักมาวิ่งบ้างอะไรบ้างในช่วงก่อสร้างเงี้ย พวกเนี้ยถนนอาจจะพังได้ชำรุดได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเราทำถนนที่หลังเนี่ยมันจะ ดีไหม <laughs> นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบทำถนนที่หลังนะครับ เพราะว่า เงินเนี่ยมันจะได้ไม่จมพวกถนนด้วยนะครับ เวลาผมจะโอนบ้านหลังไหนเนี่ย สมมุติผมจะโอนบ้านหลังเนี่ย ผมก็ต้องเริ่มทำถนนแหละนึกภาพไหมเวลาประเมินมาเนี่ย ถ้ามีถนนน้ำไฟพร้อมเนี่ยมันจะประเมินได้เยอะ แต่ถ้าประเมินมาแล้วถนนคอนกรีตไม่มีมีแต่น้ำไฟเฉยเนี่ยมันประเมินได้น้อยนะครับ ถนนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำสุดทางเลยก็ได้นะ เหมือนกับว่าเทปูนนะอย่างของผมเห็นปะ ถ้าผมงบน้อยนะครับ ผมก็ทำแค่เนี่ยสมมติ จะขายบ้านแค่4หลังข้างหน้านี้ก่อนก็เทแค่เนี้ยนะครับ เทแค่4หลัง หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเทสุดเลยเนี่ยข้างในเรายังไม่ได้ก่อสร้าง ถ้าเราก่อสร้างไปเรื่อยๆเนี่ยถนนก็อาจจะชำรุดเสียหายได้ เพราะเดี๋ยวก็มีแมคโครขึ้นไปเหยียบขึ้นไปอะไรอะไรประมาณเนี้ย มีข้อดีข้อเสียต่างกัน แล้วก็ถ้าทำถนนก่อนเนี่ยผมไปคิดว่าข้อดีนะ ถ้าลูกค้ามาดูเนี่ย ลูกค้าแบบว่าจะเห็นแบบดูดีเป็นระเบียบแล้วฝนตกอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่แฉะไม่เละอาหารเนี่ยอันเนี้ยผมว่าข้อดีนะครับ แต่ส่วนตัวชอบทำถนนตอนหลัง <laughs> นะครับ เพราะว่าอย่างที่ว่านะครับ เงินไม่จมตรงถนนด้วย แล้วก็ถนนก็ไม่ชำรุดเสียหายเยอะด้วยนะครับ ก็แล้วแต่วิธีของแต่ละคนไปนะครับ เราสะดวกแบบไหนชอบแบบไหน ก็ลุยแบบนั้นเลยครับ
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายเริ่มต้นยังไงนะ ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อยากเริ่มลงมือทำหรือกำลังลงมือทำอยู่ อยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ ใครสนใจเรียนคอร์สเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยนะ ผมจะสอนปูพื้นฐานให้นะครับ ชี้แนวทางให้ ไม่มีทุนทำยังไง มีทุนทำยังไงนะครับ มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง กู้เงินธนาคารทำยังไงนะครับ ประมาณนี้สนใจทักไลน์ได้เลยครับ